ตอนนี้เราจะ น้อมจิตใจเข้ามาสู่ ขันธ์ห้าของตน คือกายกับใจของเรา ให้เรามี สติสัมปชัญญะ อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ที่ได้มีกำลัง ดูความจริงของขันธ์ ทั้งกายทั้งใจของตน ที่เราปฏิบัติอย่างนี้ เป็นไปเพื่อ ช่วยตัวเองออกจากความทุกข์ เพื่อประโยชน์ของคนอื่นด้วย ก็นับว่าเป็นการ ฝึกเมตตา ในตัว คือมีความหวังดีต่อตัวเอง บุคคลบุคคลหนึ่ง ในโลกนี้ เกิดมาแล้วเราก็มีความปรารถนาอยากจะพ้นทุกข์อยากจะสร้าง คุณงามความดีความดีจะได้ออกจากความทุกข์ได้ โดยความเข้าใจว่าถ้าเราเอง ลดละความโลภโกรธหลง ออกจากใจ คนอื่น ก็ได้รับประโยชน์ด้วย ถึง เรามาปฏิบัติ เพื่อตัวเองในขณะนี้ ผลที่เกิดขึ้น จะมีผลดีต่อคนอื่นด้วย จิตใจของเราถ้ามี สภาพ ดีขึ้น จากการปฏิบัติธรรม ถือศีล บำเพ็ญภาวนา ที่เราเกี่ยวข้องกับโลกนี้ ก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับเรากับคนอื่นด้วย นั้นก็ให้เรา เจริญเมตตาภาวนา สม่ำเสมอในชีวิต จะได้ดูแลจิตใจของตน ในขณะนี้ เราพยายาม กำหนดรู้ อาการของลมหายใจเข้าหายใจออก สำรวมจิตใจอยู่ที่กายของตน อยู่ที่ใจของตน ก็ให้ใจมาอยู่ที่ลม จุดใดจุดหนึ่งที่ปลายจมูกก็ได้ ที่หน้าอกก็ได้ กำหนดรู้ หายใจเข้ารู้ หายใจออกก็รู้ ถ้าเราเผลอไปคิดไปที่อื่น พอรู้ตัว ให้กำหนดสติใหม่อยู่ที่ ลม ด้วยความ ตั้งใจดีในความหวังว่าเราจะมีสติ ต่อเนื่อง มากขึ้น ไม่เผลอ ไม่หลงตามความนึกคิดหรือตามอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามา ความคิดอาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่เรานั่งสมาธิอย่างนี้ ไม่เป็นไร ที่สำคัญคือให้เรามีสติรู้ อยู่ที่ลม แล้วก็ปล่อยวางความคิดนั้น จะปล่อยด้วยอำนาจสติก็ได้ คือถ้าเรารู้ในลม ความคิดนั้นจะตั้งอยู่ในใจไม่นานก็ต้องออกจากใจ เพราะเราไม่สนใจ เราไม่ให้กำลังไม่ให้ ความสำคัญในความคิดในความนึกคิดต่างๆ หรือเราจะปล่อยด้วยปัญญาก็ได้ สอนตัวเองว่าความคิดนั้นๆเรื่อง ชีวิตทั่วไป ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดในขณะนี้ คือเราอนุญาตให้ตัวเองปล่อยวางความคิด เราไม่ต้องไปยึดถือ เรื่องราวต่างๆที่อาจจะมีอยู่ในใจ อาจจะเป็นเรื่องอดีต เราอนุญาตตัวเองให้ปล่อยวางได้ ไม่ต้องมาลื้อมา ฟื้นขึ้นมาคิดในขณะนี้ เราอนุญาตให้ตัวเอง วางลงไป ไม่จำเป็นต้องคิด ปัญหาชีวิต เราไม่ต้องมาแก้ไขตอนนี้ เราสนใจที่จะมาฝึกให้มีสติมีความรู้ตัว มีสัมปชัญญะมีความรู้ทั่วพร้อมในขณะนี้ ให้ จิตใจของเราอยู่ในปัจจุบัน ตามลมหายใจเข้าหายใจออก ส่วนอนาคตยังมาไม่ถึงไม่ถึง ปล่อยได้ ยังเป็นจินตนาการ ยังเป็น ภาพที่เราวาดขึ้นมาในใจ ในขณะนี้เราไม่ต้องวาดภาพอะไร ปล่อยวางได้ พระพุทธองค์ก็เลยให้ระวางทั้งอดีตทั้งอนาคต พยายามให้มีสติอยู่กับ ปัจจุบัน ลมหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ก็ในเวลาช่วงเวลาที่เหลือ ให้เราตั้งใจ พยายามประคับประคองจิตใจ ถ้าง่วงก็ลืมตาขึ้นก็ได้ ให้ถอนหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ตั้งสติใหม่ ถ้าจิตฟุ้งซ่านก็ให้อดทนไป ค่อยๆดึงความรู้สึกกลับมาอยู่ที่ลมจนกระทั่งปล่อยความฟุ้งซ่านได้ ถ้าเกิดความไม่พอใจ ก็ให้ สร้างความนึกคิดเมตตาขึ้นมาในใจ เราคิดถึงสิ่งที่เราต้องการเช่นอาจจะคิดถึง อาหารเช้า คิดถึงคนอื่น คิดถึง งานธุระทั้งหลาย สอนตัวเองสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง เป็นแค่ ความรู้สึกที่เกิดที่ใจในขณะนี้ ให้เรามีสติมีปัญญาพอที่จะเห็นความไม่เที่ยงแล้วก็ปล่อยวางไป กลับมาอยู่ที่ลม ต่อไปก็ให้ตั้งใจภาวนา จนกระทั่งได้ยินเสียงระฆัง